แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Dragon Slayer ครับ ตัวเกมเป็นแนว IDLE RPG ครับผม รวมทีมออกล่ามังกรแบบสายชิล ก่อนจะไปรับชมกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ งั้นเราไปดูข้อมูลของตัวเกมกันครับ หลังจากเข้าเกมครับ แล้วก็จะเจอหน้าจอแล้วก็ ยู ไอ ประมาณนี้ครับผม ซึ่งค่อนข้างหน้าจอเล็กนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าของเกมครับ ตั้งค่าของเกมกดที่มุมซ้ายมือบนครับ ก็จะมีปิดเปิดเสียง Daily Reward เนอะเปลี่ยนภาษาครับ ซึ่งภาษาเนี่ยมีค่อนข้างหลายภาษาแล้วก็แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ YouTube Discord แล้วก็มอเกมของค่ายนี้นะ โอเค เรามาดูที่โปรไฟล์ครับ โปรไฟล์ก็จะเป็นตัวละครเราเนอะแล้วก็ skill ที่เราใส่อยู่ แล้วก็อาวุธแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เราใส่อยู่ ก็จะมี status โดยภาพรวมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆของตัวเกมกันครับผม เรามาดูระบบแรกเลย ระบบแรกก็คือ Quest ของเกมครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีดำเนินการด้วยเป็นระบบของ อาร์ พี จี คือ Quest นะอยู่ตรงมุมขวามือบนครับผม อย่างที่สองเราจะมาดูของตรงมุมตรงนี้ครับที่จะเป็นพวก Reward นะถ้วยเนี่ยก็คือ Ranking ครับผม ส่วนจดหมายเนี่ยก็คือของแจกของเกมนะแล้วก็เข้าไปกดได้เลย ส่วนหนังสือไม่ใช่ดิมนต์คัมภีร์ตรงนี้ก็คือเป็น Quest Daily Quest ครับผม แล้วก็กดเข้าไปรับได้เลยนะครับ ของฟรี อันนี้ก็เป็นฉายาครับ กดใส่ได้เลย Apply เนาะก็แนะนำให้ใส่ฉายาที่อยู่ล่างสุดครับผม ระดับสี่เขาก็มีมีบอกเห็นไหมครับ ยิ่งล่างก็ยิ่งดีอ่ะส่วนตัวนี้ก็คือของฟรีครับ ก็กดรับได้เลยครับ ส่วนระบบต่อสู้ของเกมครับ อย่างที่บอกคือเป็น idle นะเล่นง่ายอยู่แล้ว แล้วแค่กดตรงนี้ครับ auto ตัวละครก็จะใช้ skill อัตโนมัติครับ แล้วก็ยังมีระบบของการอัปเกรดนะอ่ะสมมุติถ้า quest เราครบเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบด้านล่างกันบ้างครับว่ามีอะไรที่สำคัญเนาะ อย่างแรกเลยคือ equipment ครับ equipment เนี่ยก็คือของที่เราสวมใส่เนาะ สมมุติถ้าเราสุ่มกาชามาเนี่ย แล้วก็กด enhance all ได้เลยครับ แล้วก็ใส่ครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาจะค่อนข้างฉลาดนิดนึงครับ เขาจะบอกเลยว่าชิ้นส่วนไหนที่ดีที่สุดเนอะ บางทีโดยปกติแล้วตามความเข้าใจของเราเนี่ย อาวุธที่อยู่ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะดีสุดเนอะ แต่ว่ามันก็จะมีเลเวลของอาวุธเห็นไหมครับ ถ้าเราได้ซ้ำเนี่ย เหมือนได้เสกซ้ำเนี่ย แล้วก็กดเข้ามาแล้วตัวเกมก็จะบอกเหมือนมีเครื่องดอก อ่า จะเรียกว่าอะไรอะ เครื่องหมายตกใจครับ แบบนี้ครับ ขึ้นอยู่ที่อาวุธ แล้วก็ใส่อาวุธนั้นได้เลย วิธีเปลี่ยนก็กดกดที่อาวุธแล้วก็เลือกที่ Equip เนาะ shield เหมือนกันครับ Necklace ก็เหมือนกันครับสร้อยคอมาด้วยระบบเดียวกันเลย โอเค งั้นเรามาดูที่ costume ต่อครับ ตัว costume เนี่ยของเกมนี้จะมีความสามารถด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะใช้เพชรสีเขียวเนี่ยในการซื้อเนาะ ซึ่งก็จะมีผม มีหน้าเนาะ สมมติถ้าเราอยากเปลี่ยนหน้าเนี่ยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลองซื้อหน้าเท่ๆให้หน่อย อืม อันไหนดีเนาะ อ่ะ อันนี้ เห็นไหมครับ หน้าตัวละครก็จะเปลี่ยนเนาะ แล้วก็จะมี stack เพิ่มก็คือ Regen เอช พี หนึ่งร้อย นะครับ โค้ดก็มีนะครับผม ก็คือชุดเนาะ ก็สามารถเลือกได้ตามที่เรามีเงินของเพชรสีเขียวเนาะ อันนี้ก็คือสัตว์ขี่ครับผม ซึ่งตอนนี้ผมขี่อยู่น้องหมีอยู่นะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ ก็จะมี stack พิเศษบวก บวก เช่น อ่า movement speed ครับ เดินเร็วหรือ เอช พี นะ ก็เลือกได้เลยครับ ส่วน skill อันที่สามนะ skill เนี่ย จริงๆแล้วระบบคล้ายๆกับ equipment ครับ ก็คือการใส่ skill เนาะ แล้วก็ enhance all ได้ถ้าเกิดเราได้ skill ซ้ำเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองใส่ skill นี้ให้ดูนะครับ นะครับ ซึ่งตัว skill เนี่ย เราก็สามารถถอดใส่ได้นะ โดยกดที่ skill unequip ก็คือถอดเนาะ แล้วก็สามารถจัดได้ถึง ห้า skill นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าให้ skill skill เดียวก็พอนะ สปิริต อธิบายเข้าใจง่ายเลย มันคือสัตว์เลี้ยงของเกมนี้นะครับ ก็กดใส่ไปเลยครับ เพราะตอนนี้ผมใส่ได้สองตัวเนาะ โอเคครับ เราไปดูที่ Relic นะครับ ก็คือของที่ระลึก ตอนนี้ก็คือจะเป็นการ summon ครับ ก็จะบวก stack ของเราเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมยังซัมไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีเพชรสีฟ้านะครับ มาดูระบบรองสุดท้ายของเราคือ World ครับ World เนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างครับ คือ Adventure กับ Dungeon Adventure เนี่ยก็คือเราจะกดเข้าไปที่ด่านต่างๆครับผม แล้วก็จะเป็นการสู้กับบอส หรือว่าสู้กับ monster เนอะ แล้วก็จะได้รางวัลได้เพชรเขียวตรงนี้ครับ ส่วน Dungeon อธิบายเข้าใจง่ายเลยคือฟาร์มทรัพยากรตัวหินสีฟ้าที่ใช้เปิด relic นะครับผม ก็คือเปิดของที่ระลึกเนอะ อ่า เดี๋ยวผมลองดันให้ดูครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีรางวัลนะ วิธีการเล่นก็ค่อนข้างง่ายครับ ก็กด auto skill ไว้ที่เหลือ ก็ตามนั้นได้เลยครับ ตัวเกมก็จะเล่นไปแบบ auto ให้เลยนะครับสำหรับวิธีการผ่านด่านก็เราจะเห็นหลอดแดงด้านบนเห็นไหมครับ ถ้าหลอดแดงด้านบนเนี่ยจนถึงตรงนี้ครับ เราก็จะเจอบอส แล้วกำจัดบอสได้ก็จะผ่านครับผม แล้วเราก็จะได้รางวัลตามฉากต่างๆเนาะ อ่ะ อันนี้เจอบอสแล้วครับ อันนี้อาจจะง่ายหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นแถบล่างเนาะ ผมเล่นแถบล่างไม่ได้เล่นแถบบน อ่ะ dungeon ก็จะเหมือนกันนะครับ เลยขออนุญาตข้ามไป สุดท้ายก็คือ shop ครับ shop ก็คือของที่เราขายครับผมก็จะมี Summon Package และ Currency เนาะ ก็คือแลกเงิน แล้วก็ Pass ครับ Pass ก็เหมือน Battle Pass แหละครับ ถ้าเราอยาก Support Gamer ก็ตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ Summon เดี๋ยวผมให้ดูครับ Summon ก็จะมีอาวุธ ชุดเกราะเนาะ สร้อยคอ skill แล้วก็ Summon Spirit ก็คือสัตว์เลี้ยงนะ สมมุติว่าผมอยาก Summon เนี่ย เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งเลเวลของ Summon skill เนี่ยมีบอกนะครับ เลเวลห้า ยิ่งเลเวลสูง การ Summon เนี่ยก็จะได้ของดีขึ้นเนาะ อ่ะ ย้อนกลับไปที่การตีบวกนะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ skill ซ้ำๆเนี่ย กดที่ Enhance All เลย เห็นไหมครับ เขาจะบอกเลยว่า skill อะไรที่สูงเนาะ ซึ่งเลเวล skill ก็จะขึ้นแล้วครับ ก็แนะนำให้ใส่ที่ที่เลเวลพวกสี่ เลเวลห้า เป็นหลักนะ เขาจะค่อนข้างแรง เราสามารถดูที่ skill ได้ครับ เขาจะบอกความแรงอยู่เนาะ เห็นไหมครับ อ่าก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยครับว่าความเท่ตรงไหนอ่าอันนี้ผ่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของตัวเกม Dragon Slayer ครับผม เรามาสรุปภาพรวมของตัวเกม Dragon Slayer กันครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว IDLE RPG นะผมคิดว่าด้วยระบบ IDLE ของเกมเนี่ยคล้ายๆกับเกมอื่นเหมือนกันครับ แล้วก็มีทุกระบบที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสบายนะผมว่าเหมาะสำหรับสำหรับสายชิลนะที่อยากเล่นเกม แต่ว่าไม่อยากเหนื่อยครับผม ตัวเกมเนี่ยมีเฉพาะของตัว Android นะครับสำหรับ iOS ยังไม่มี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ